มาพบกันอีกแล้วกับเรา DNA Garage นี่วันนี้เห็นไหมฮะ เรามี New Civic ครับ เอฟ อี หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส คันนี้หายากนะ สีนี้ตัวจริงหล่อมากเลยนะ ลูกค้านี่เขาหารถนานมากกว่าจะได้นะฮะ ก็วันนี้ครับชุดนี้เลยที่เราเห็นอยู่ตรงข้างหน้า งบประมาณไม่เกินแสนห้าคุณจะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้างในชุดนี้นะครับ เริ่มที่อย่างแรกเลยครับ ล้อครับขอบ สิบแปด ของงาน เอ็น เค Performance นะครับ ตัวนี้เป็นลาย เอ็น เค สี่สิบ สี ดี จี เอ็ม นะครับ ล้อ เอ็น เค เนี่ยเป็นล้อที่ เป็นล้อ Flowforming ล้อคุณภาพนะครับ แบรนด์นี้รู้กันดีอยู่แล้วว่าล้อนี้เขาคุณภาพดีแน่นอนครับ ถัดมาเป็นเรื่องของยาง ยางเลือกใช้เป็นตัวยาง Nexen ของเกาหลีนะครับ เลือกเบอร์ สอง สาม ห้า สี่ สิบ หนึ่ง แปด นะครับ ยางตัวนี้เป็นยางสปอร์ตยางได้ความนุ่มเงียบอยู่นะครับ ตัวนี้คุณภาพดีวิ่งได้ทุกสภาพถนนทั้งถนนแห้งถนนเปียก ตัวนี้ก็การันตีคุณภาพเหมือนกัน ถัดมานี่เลย ที่ชุดสตัดของ H-Drive S-Spec ตรงรุ่นสำหรับ Civic นะครับ ตัวนี้ก็ได้ feel แบบเป็น monotube แล้วก็ได้ความนุ่มหนึบแน่นนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ทีนี้ถัดมานี่เป็นของเสริมหล่อเสริมความงามบ้างแล้วกัน โคมไฟท้ายครับเวอร์ชันหนึ่งตัวนี้สี smoke นะครับ คันนี้เขาก็เลือกเปลี่ยนโคมไฟท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ย จะหล่อแบบไหนครับสำหรับไฟท้ายตัวนี้ ถัดมาครับนี่เลย พวงมาลัยกับหัวเกียร์ที่เป็นคาร์บอนนะครับ ก็เป็นหนังสลับคาร์บอนนะครับ หัวเกียร์ก็เป็นคาร์บอนแท้เหมือนกัน เปลี่ยนชิ้นเลย แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้ก็แนะนำเลยครับ ที พี เอ็ม เอส วัดลมยางของ Honda แท้นะฮะ คันนี้ก็เลือกติดตั้งไปด้วย ก็จะลงเบ้าของ Civic พอดีนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าฟังก์ชันเป็นแบบไหน ถัดมาก็จะเป็นพวกน็อตล้อ hub ring นะครับ แล้วก็ฝา กลางของตัวล้อเรานะครับ เดี๋ยว อันนี้คร่าวๆหมดแล้ว ที่เห็นทั้งหมดเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวท่อยังไม่ได้วางเลย
อ้าว ถ้าไม่บอกล่ะ ก็เห็นวางถ้าเรียบร้อยแล้วก็พูดไปแล้วนั่นน่ะ อ่ะ งั้นไม่เป็นไร เรามาเริ่มกันใหม่นะครับ สาม สอง หนึ่ง ท่อเลือกใช้เป็นของสำนักโปรแดกเกอร์นะครับ ท่อสวยๆงานเนียนๆแบบนี้นะครับ ชื่อนี้รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดท่อของคันนี้ที่เลือกใช้นะครับ ในชุดของโปรแดกเกอร์นี้เลือกใช้ตั้งแต่ท่อนกลางนะครับ กลางก็จะมีหม้อพักตรงกลางด้วย แล้วก็ ไปที่ท่อน Y นะครับ ปลายเลือกใช้เป็นไทเทเนียมแท้นะครับ งานสวยเนียนแล้วก็เสียงไม่ดังมากนะครับ และทั้งหมดนี้ครับ งบประมาณไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รวมชุดท่อ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าคงจะถูกใจกับแนวทางนะครับ การแต่งรถ Civic Fe นะครับ เหมือนคันนี้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับของแต่งอะไรของ Civic Fe นะครับ ถามเรามาได้ครับ ทาง DNA Garage ครับ เรามีของแต่งสำหรับรุ่นนี้ครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็สนใจก็สามารถสอบถามได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของทางร้านนะครับ หรือจะติดตามทาง YouTube ของร้าน TikTok นะครับ Instagram ของร้านเราก็มีครับ หรือสายด่วนโทรมาที่เบอร์ของร้านเราก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Line Official ของ DNA Garage เราก็มีเหมือนกันนะครับ ยังไงท้ายสุดนี้ฝากผลงานของคันนี้ไว้ด้วย แล้วคลิปหน้าเราจะนำเสนอรถอะไร นำเสนอสินค้าอะไรให้เพื่อนๆได้ดู รอติดตามกับเรานะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ